เป็นฝูงผึ้งหลวงนะคะ ไปทำรังรอบอุโบสถเลยค่ะ ที่นี่ก็คือวัดพระธาตุดอยน้อยนะ อยู่ที่จำปาหวายที่ตัวเมืองพะเยา ถามว่ามาทำรังกันกี่รังล่ะ ไอตอนแรกเราก็คิดอะรังสองรัง 20 รัง
โอ้โห
คุณแล้วนับไปนับมาเนี่ยเขาบอกเผลอๆมันจะมากกว่านั้นด้วยอ่ะนู่นไปทำรังอยู่ใต้ชายคารอบอุโบสถด้านซ้ายด้านก็นี่เห็นไหมฮะนี่ รังเล็กรังใหญ่เลย บางคนเขาก็บอกหุยเป็นนิมิตหมายที่ดี เจอภายในวัดเนี่ยผึ้งหลวงผึ้งป่าเนี่ย ที่สำคัญแล้วเขาบอกว่าผึ้งหลวงเหล่านี้นะคะ มาทำรังกันก็จริงแต่ไม่เคยทำร้ายพระสงฆ์เลย ชาวบ้านเวลาที่เขามาทำบุญกัน ก็อยู่กันแบบสบายอ่ะไม่มีแบบผึ้งมากวนใจอ่ะหรือมาทำร้ายอ่ะ คนที่จะเข้ามาทำบุญภายในวัดก็ไม่ต้องกลัวกันเขาว่าอย่างนี้นะแล้วอยู่กันมาตลอดทั้งปีแล้วนะไม่หนีไปไหนด้วยค่ะ มันอยู่สูงมากอะเนาะที่ทำรังกันน่ะเนี่ยทางวัดเขาก็เลยมองกันอย่างนี้บอกถ้าเขาอยากจะมาพึ่งใบบุญวัดก็ให้เขาอยู่ไป ชาวบ้านก็เลยบอกว่าโอ้ยเป็นมงคลกับวัดดีแท้นะคะ แล้วก็น่าสังเกตนะ รังผึ้งหลวงกับ20 รังอ่ะมีอยู่รังนึงอยู่กลางชายคาโบสถ์เลยค่ะ เป็นรังที่ขวางตะวันไม่สร้างรังตามตะวันเหมือนกับรังอื่นๆด้วย คือลักษณะแบบนี้นะ รังผึ้งขวางตะวันเขาบอกผึ้งอ่ะมันดุอย่าไปเข้าใกล้
อืม
แต่ท้ายที่สุดมันก็คือสัตว์เนาะ
ใช่
วางใจกันไม่ได้อะค่ะ แต่พระคุณเจ้าก็บอกปล่อยเขาไว้อย่างเงี้ย
อืม
ก็ปล่อยเขาไว้มันอยู่สูงไง
นะคือผึ้งพวกนี้ไม่รู้ทำไมชอบอยู่ในวัดเหมือนกันอาจจะสงบมั้งอาจจะเงียบๆมั้งฮะนะฮะเช่นเดียวกับวัดสว่างวารีรัตนารามนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษ นี่ครับ หลวงปู่เนี่ยพาไปดูรังผึ้งหลวงขนาดใหญ่นะครับที่ทำรังห้อยอยู่ตรงแถวแถว แขนขวาขององค์พระฮะ
ค่ะ
นี่เป็นองค์พระ ยืนประทานพรองค์ใหญ่นะฮะนี่สังเกตดูดีฮะตรงมือขวานะ
อ๋อนี่อุ๊ย เออ
ที่ท่านเนี่ยเหมือนยกมือขึ้นมานะครับ
เยอะอยู่นะ
โอ้เยอะมากเลยทีเดียวครับ พระครูสุทธิธรรมพิทักษ์หรือว่าหลวงปู่วันลบครับเจ้าคณะอำเภอน้ำเกลี้ยงเนี่ยบอกว่าผึ้งหลวงรังเนี้ยมาอยู่ในวัดนี้ได้ตั้งแต่ปี 39 แล้วนะ คือก็จะย้ายไปย้ายมาระหว่างพระพุทธรูปองค์นี้กับต้นโพขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆกัน
ค่ะ
คือหลวงปู่บอกว่าถ้าคนเนี่ยไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเขาก็อยู่ของเขาต่างคนต่างอยู่ไปไม่เป็นอันตราย
หลายคนเป็นห่วงกันนะคะ บอกเรื่องที่แบบควันธูปอย่างเงี้ยจะไปทำลายที่แบบว่าทำให้เขาได้กลิ่นควันธูป
อ๋อ
แล้วเขาก็จะแตกรังหรือเปล่า แต่มันอยู่ค่อนข้างสูงเนาะ
สูง
แล้วลมมันก็คงจะพัดเปลี่ยนทิศไปก่อน ถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนจุดธูปบูชาพระอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโหมันเยอะจริงๆนะ
โอ
โอ้เยอะก็หวาดเสียวแทนคนที่ถือแบบของที่แบบมาไหว้กันนะ
้ เยอะมากค่ะ ใช
บางทีกลั่ว